วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับกับทำไร่ไม่รู้จนกับเด็กบ้านนอกนะครับวันนี้เรากำลัง ใส่ปุ๋ยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับผมว่า ข้าวโพดอายุประมาณ50วันเนี่ย หัวใจสำคัญของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับในการทำข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็ สังเกตได้ง่ายๆเลยครับผมข้าวโพดอายุประมาณ 50-60 วันเนี่ยก็จะเริ่มแทงตาดอกแล้วนะครับก็จะมีตาดอกอยู่ตรงนี้นูนๆเนี่ย สักพักก็จะมีตาดอกออกนะครับเห็นไหม แล้วก็ จะเริ่มมีฝักนะครับ นี่1ฝัก2ฝักนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างในนะครับผมก็จะเห็นได้ว่า ข้าวโพดก็ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะออกดอกแล้วครับส่วน เรื่องหนอนเรื่องแมลงแล้วก็ พวกหนอนพวกแมลงพวกนี้เราจัดการเอาอยู่หมดแล้วนะครับ จะเห็นไหมฮะสูงสวยนะครับ หัวใจหลักของการทำข้าวโพดคืออะไรนะครับคือช่วงนี้แหละครับคือช่วงที่สำคัญที่สุดเลยครับ ช่วงนี้ขาดน้ำไม่ได้นะครับแล้วก็ช่วงระยะที่มันกำลังออกฝักกำลังผลิตเมล็ดอย่างเงี้ย อายุประมาณสัก 45 ถึง 80 วันอย่างเงี้ยช่วงสำคัญเลยครับคือช่วงนี้จะขาดน้ำไม่ได้นะครับ ชุดนี้ผมไม่ได้อัดปุ๋ยเยอะนะครับ พยายามทำ safe ดูนะครับว่า เราจะเหลือกำไรมากไหมแล้วก็ มันจะได้ผลผลิตที่ว่า คุ้มกับทุนเราหรือเปล่านะครับต้องลองดูนะครับ นี่พามาดูนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวิธีการสังเกตนะครับ จะให้ดูว่าต้นไหน ที่ว่าสมบูรณ์ ไม่ขาดน้ำนะครับ ก็ให้สังเกตที่ใบล่างครับผม ถ้าเกิดต้นไหนที่มันขาดน้ำอ่ะมันจะเริ่มเหลืองจากใบล่างขึ้นไปก่อนนะครับ มันก็จะเริ่มเหลืองแต่มันมีได้หลายสาเหตุผมบางทีก็เป็น เชื้อราบ้างบางทีก็ ขาดน้ำบ้างบางทีก็ มันเป็นได้หลายสาเหตุเหมือนกันนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นพวก โรคลูกตีนเชื้อราใบลาอย่างเงี้ยครับบางทีก็จะมีแต่ช่วงนี้มันจะไม่มีเชื้อรานะครับ อันนี้น่าจะขาดปุ๋ยนะครับเพราะว่าน้ำไม่ขาดนะครับล็อกนี้ เห็นไหมฮะ บางทีก็ขาดไนโตรเจนก็จะเริ่มเหลืองจากใบล่างขึ้นไปครับผม คนทำเท่านั้นครับที่จะรู้ว่า เราให้น้ำเพียงพอไหมให้ปุ๋ยเพียงพอไหม ถ้าเกิดเราให้ปุ๋ยเพียงพอให้น้ำเพียงพอแต่ว่าใบล่างมันยังเหลืองอยู่ก็ อาจจะเป็นจากเชื้อราได้นะฮะ อันนี้ก็ให้ดูก่อนนะครับผมว่า เป็นเบื้องต้นนะครับ อันนี้น่าจะขาดน้ำนะครับผม คือให้น้ำไม่ทัน ชุดนี้ก็ทำแบบ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ อันนี้ก็จะให้ดูริมๆมันนะครับผมช่วงนี้อย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดนะครับช่วงที่ว่าข้าวโพดกำลังจะออกฝักออกดอกเนี่ยครับ เราไม่อยากจะเดินเข้าไปข้างในนะครับมันคัน ก็ให้ดูริมๆไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงริมๆอันนี้เราฉีดยาฆ่าหญ้าไปนะครับก็ตายดีอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าคลิปแรกๆจะเห็นว่าตอนที่ผมลงแรกๆหญ้าเราจะรกมากเลยนะมองแทบไม่เห็นข้าวโพดนะครับ นี่ก็ทำการแก้ไขมาแล้วก็ เอาหนอนอยู่เอาแมลงอยู่นะครับแล้วก็ฉีดยาไปเรียบร้อยหมดแล้ว ยาฆ่าหญ้าที่ใช้ก็จะเป็นนิโกะนะครับนิโคซันฟูนนะครับผม ให้ดูในมุมสูงหน่อยนะ เดี๋ยวมาฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเราจะมาดูว่าข้าวโพดชุดนี้ทำแบบงบประหยัดเนี่ยเดี๋ยวจะมาสรุปงบกันนะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่แล้วก็ขายจะได้เท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งทำข้าวโพดช่วงเดือนนี้พยายามอย่าให้ออกดอกตรง ช่วงมีนาเมษาผมเพราะว่ามันร้อน แต่นี่เราหวังฝนหลงฤดูนะครับแล้วก็แต่ว่ามันได้อย่างเสียอย่างครับผม คือถ้าเกิดข้าวโพดมันออกชุดนี้มันก็จะได้ราคานะครับ แต่ถ้ามันออก ในช่วงหน้าฝนน่ะข้าวโพดก็จะราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเราก็เลยเสี่ยงที่จะทำเอาหน้านี้ดีกว่า นี่ลมเย็นมาละ ขอให้ฝนหลงฤดูตกมาสักชุดหนึ่งรอดชุดนี้ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ